Hello, welcome back to ลุงครูสู่บทอย Channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงครูสู่บทอย Channel พี่น้องมาพบมาพอกันมื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีก็เลยอ่ากำลังหิวข้าวก็เลยสิเฮ็ดอาหาร ก็เลยว่าอยากเฮ็ดนะนะอ่าสเต็กเออได้ซี้นมาแล้วก็เลยสิจัดการสิสเต็กมื้อนี้อ่าได้ซี้นนั่นมาพี่น้องเด้ออ่าซี้นจะเป็นซี้นเฮ็ดสเต็กสเต็กโก้บักงามๆเลย สเต็กงามๆตอนใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน ขั้นตอนเฮ็ดสเต็กพี่น้องเป็นซี้นพอดีซื้อซี้นมาจากตลาดได้ซี้นก้อนใหญ่มาแต่ให้เฮาเฮ็ดใส่ถาดอันนี้นะเฮ็ดใส่ถาดเดี๋ยวมาเฮ็ดเบิ่งขั้นตอนเฮ็ดนำกันพี่น้องสิเฮ็ดอะไรเฮ็ดเบิดก้อนนี่แหละก้อนใหญ่เลยเฮ็ดสเต็กก้อนใหญ่เฮ็ดให้มาเบิ่งนำกันอ่าที่ได้หิวหิวข้าวในมื้อนี้นะโอ้แขนเสือเนาะบ่ได้ทกแขนเสือไว้นะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้องที่ขั้นตอนที่เฮ็ดเฮ็ดซี้นสเต็กแซ่บๆเฮ็ดอาหารแซ่บๆกินกับแจ่วขมๆนะอืมเดี๋ยวก่อนอื่นก็ใส่สูตรง่ายๆ สูตรลูกค้าก็บ่ได้ตามสูตรตามหลักเขาดอกเฮ็ดตามแบบตัวเองฉบับตัวเองนี่ก็ก็ใส่น้ำมันหอยใส่น้ำมันหอยเข้าไปพี่น้องอืมมันมันจะหวานน้ำมันจะออกมามันจะหวานใส่น้ำมันหอยเข้าไปอ่าสูตร แล้วแต่มักของไผของมันเนาะแต่พวกขาเฮ็ดแบบง่ายๆนะแล้วก็เอ่อใส่พริกไทยใส่พริกไทยลงไป มันจะเฮ็ดมันจะเฮ็ดกลิ่นเสริมกลิ่นพริกไทย หลายตัวใดก็แฮ่งดีอืมเฮ็ดให้กลิ่นซี้นที่เอาเฮ็ดออกมามันจะงาม อันนี้เป็นพริกไทยพี่น้องโอเค มันจะได้กลิ่นมันจะหอม ที่นี่ก็มีหยังใส่น้ำแหน่พอดีไปซื้อมาใหม่อืมอืมใส่ไปจักหน่อยอืม นี่คือเป็นน้ำจิ้มเขาดอกจริงๆก็บ่ค่อยแล้วแต่ไผมักเฮามาจิ้มก็ได้อันนี้แต่อันนี้พวกขาเอาใส่พร้อมเลยอันนี้คือเฮาใส่ผงผงที่เฮาเฮ็ดสเต็กก็บ่ต้องใส่หลายบางคนมันอาจจะบ่มักนะแต่ว่าสิ่งที่ผู้ขาใส่อีกอย่างหนึงก็คือเนี่ยซีอิ๊วบ่ต้องใช้หยังพวกซีอิ๊วพวกนี้กลับไปมันก็ได้แล้วนี่อืมแล้วก็เอาประมาณนั้นทาใส่กับเนื้อที่เฮานั่นแหละทาใส่อืมมักมักใส่กับซีนที่เฮาก็บ่ต้องมีหยังสูตรหยังหลายมักแบบใดก็เฮ็ดตามใจมักนะพี่น้องเฮ็ดตามใจชอบตัวเองเขามักแบบใดเขาชอบแบบใดก็ตามสไตล์บ่มีสูตรแต่นานั่นดอกความมักความชอบก็ถือว่าตามสไตล์ที่เฮามักนี่ก็ถือว่ามักแล้วเลยเด้นี่สำนี้ก็ง่ายๆพี่น้องเนี่ยมักแค่นี้ก็ง่ายแล้วนี่แล้วเลยนี่สำนี้นี่ก็ได้อืมมามักแล้วเรียบร้อยเห็นบ่อ่ามักแล้วเฮาก็เตรียมสิแรปบาดนี้เฮาแรปใส่กระดาษเอามาห่อไว้เดี๋ยวเช็ดมือแป๊บหนึ่งอ่าแซ่บๆหอมอันนี้เริ่มหอมแล้วพี่น้อง <laughs> เริ่มหอมแล้วเดี๋ยวก็เอาเจียเจียเหลื่อมนี่มามานี่เฮาเดี๋ยวเด้ออืมอืมมาแลบมาแลบก็บ่ต้องเอาหนาหลายอืมเพราะว่าซีนเขามันตอนใหญ่อืมง่ายๆเฮ็ดกินอยู่บ้านก็ได้พี่น้องอืมเรียบร้อยเนี่ยง่ายๆทีนี้เขาก็เอาเข้าเตา เอาเข้าเตาเลย ทีนี้เขาก็เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งการตั้งไฟบัดนี้พี่น้อง เอาก็มาตั้งไฟนี่อึ๊บเข้าไปเนี่ยมันสูงเกินนะบ่ มันสามร้อยห้าสิบเฮาลง เพราะว่าเฮา เฮาบ่ต้องการให้มันนั่นหลาย ใส่ไฟจัก สองร้อย สองร้อยสิบก็ได้ไปเพราะว่ามันสิ้นตอนใหญ่ แล้วเราก็มาตั้งเวลาบัดนี้ตั้งเอาเวลาประมาณจัก ชั่วโมง ชั่วโมงกว่า ชั่วโมงกับสิบห้านาที จะ สตาร์ท ไปเลยทีนี้ เออเดี๋ยวเราก็เตรียม สิเฮ็ดหยังเราก็เฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยังไปเลยพี่น้องโอเคอาหารเราตอนนี้ มันอ่า นั่นแหละพี่น้อง อ่ามันสุกแล้วเดี๋ยวมาเบิ่ง ได้ได้ที่แล้ว เอา ได้แล้ว หลังจากเราปิ้งตาม เวลาที่เรากำหนดไว้โอ้ เห็นปะ อืม เดี๋ยว สิปาดบาดนี้ ปาดใส่จานไปเพราะมันใหญ่มันใหญ่เกิน ตอนใหญ่ อืม เอ๊ะ เดี๋ยว จัดการมีดแป๊บหนึ่งอืม โอ้ ได้เรื่องเลย สุดยอดพี่น้อง แดง เดี๋ยว สีแดงเลย โอเค เดี๋ยวเราไปจัดการนำกัน นี่ออกมาแล้วสีสัน โอเคพี่น้องตอนนี้อาหารเขาก็สุกเรียบร้อยแล้วก็เลย เดี๋ยวมา กินข้าวนำกันมาพี่น้องมา สเต็กที่เฮ็ดกับ พอดี เป็นนานานั่นพอดีสุกแล้ว อ่าพอดีเป็นสีแดงจากสุกทั้งนอกทั้งในอยากเอ่อ ยังนั่นพอดีพอดีแซ่บพอดีแซ่บพี่น้อง ฮะ แซ่บนำกันนี่ อืมแซ่บลองมาดู อือหือ สุดยอดเลย เขาใส่น้ำ มาพี่น้องมา ครับ สเต็กกินเอง กับเจลบี แซ่บๆเห็นปะ อื้อหือ ผมแซ่บ พี่น้อง เห็นปะ เห็นปะ แดงๆหยด กินสเต็กนี่กินได้ทุกมื้อ กินได้ตลอดชิ้นนี่ เป็นเป็นคนชอบกินซี้น อื้อหือ แล้วบ่ได้ซื้อผักมาพี่น้อง ผักกินน้ำคัก โอ้แจ่ว สุดลำ สุดลำเลยแจ่วเนาะ เอาบีมาต้ม ใส่กับปลาแดก ต้มสุกๆเอา หัวเสียงไข่หัวคาไปต้ม ความหอมความข้าวความหนำมันจะหายหมดอ่ะ มันจะแซ่บ สุดสุดยอดพี่น้อง มามา กินนำกันพี่น้อง โอ้โห มันเป็นชิ้น ชิ้นติดมัน โอ้ต้มน้ำไว้เดี๋ยวเดี๋ยว ปิดไฟหน่อยนะ ขออภัยพี่น้องพอดี ต้มน้ำไว้ ตัวนี้มันต้องได้ อะไรต้มน้ำกินนะมันแพงน้ำพี่น้อง แพ็คหนึ่ง แพ็คหนึ่งประมาณสี่ห้าสิบดอลบ่ไหว แพงเกิน ต้มน้ำกินเอา ไปลองเห็ดกินมั้งเด้อพี่น้องเด้อ สูตรง่ายๆแบบคือผู้ขาว่าแหละ สุกหรือบ่ ดิบตามใด ต้องการสุกสำใดอันนี้คือมัน เป็นมีเดียมแร่ผู้ขาเห็ดเห็นไหม มีเดียมแร่ เห็นไหม มันเป็น ทำนี้มันถามว่าสุกบ่สุกสุก เอาใส่ไฟอ่อนๆ นะใส่ไฟอ่อนๆแล้วก็ใช้เวลาน้อยหนึ่ง เนื้อมันจะหวาน หวาน พอมันกำลัง นั่นพอดี ถ้ามันสุกหลายมันสิบ่เนื้อมันสิบ่หวานพี่น้อง แต่ว่าตามตามผู้ขานะความความหมักความไผความมันคือหวานเนาะ ถ้ามันสุกหลายมันมันจะบ่หวานถ้ามันสุก ผมจังซี่เนี่ยมันมันโอ้โหความหวานของซีน โอ้โหสุดยอดเลย มันเข้ากันกับแจ่ว แจ่ววีบ้านเฮา เสียสองอย่างพี่น้องมื้อนี้ หนึ่งบ่มีข้าวเหนียว ข้าวผู้ขา หุงข้าวเอา แล้วก็บ่มีผักกินกับ นี่เพิ่นมีผักกินกับโอ้ บ่ได้ไปตลาดนะ จริงๆกับ ลืมแหละคิดว่าตัวเองมีผักอยู่ คิดว่าผักมีนะ ก็เลยบ่ได้ซื้อ สุดยอด หวานฉ่ำ เออ สุดยอด แซ่บๆ ไปลองเฮ็ดกินอยู่ที่บ้านพี่น้อง ลองมึง โอ้ สุดยอดสุดยอด ตอนเบิ่มเบิ่ม ตอนเบิ่มเบิ่มเลยพี่น้อง ดูนะ อื้อหือ เหงื่อออกเลย อิ่มแล้วพี่น้องบ่เบิดครับ เกือบเบิดว่ะ โอ้ โห ไปเอาคำสุดท้ายไป เนาะบ่มันมันมันนี่เนาะ อื้อหือ เหงื่อไหลเลย ໃຫ້ກໍລອງໄປລອງທຳກິນມາເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ເປັນໄງແລ້ວມາຄອມເມັນໃຫ້ໃຫ້ຟັງໜ່ອຍ ແຊບຄືຜູ້ຂາເຮັດບໍ່ ຈຶ່ງເຄື່ອງປຸງກໍບໍ່ຕ້ອງມີຫຍັງຫຼາຍ ແຕ່ບໍ່ມີແບບຜູ້ຂາໃສ່ກັນ ເອົານ້ຳມັນຫອຍ ແລ້ວກໍໃສ່ອັນ ອັນນ່າ ຊີອິ້ວ ກໍຈົບ ແค่นั้นก็ได้ละ แซ่บคือกัน นะ <coughs> ບໍ່ຈຳເປັນວ່າຕ້ອງໃສ່ຫຍັງຫຼາຍ ໂອ້ ຍັງເຫຼືອນິດດຽວ ຕອນບາງໄງ <laughs> ອາຫານຂອງໝັກ ໂອ້ ແລ້ວກໍຢ່າລືມ ຖ້າຖືກອົກຖືກໃຈກໍກົດໄລກົດແຊ ຕອນນີ້ສົ່ງຂ່າວຫາກັນໄດ້ເດີ້ ໂອເຄ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍລາພີ່ລານ້ອງໄວ້ເທົ່ານີ້ ໄວ້ໂອກາດໜ້າເຈີກັນໃໝ່ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍບາຍບາຍ.